ชีวิตและความตายเป็นสิ่งจีรังที่สุดในโลกนี้ ไม่มีมนุษย์คนใด สามารถที่จะควบคุมมันได้ จงภาวนาให้กับวิญญาณที่ล่วงลับและทำพิธีให้เขาสู่สุคติ
หยุดก่อน พวกแกจะทำอะไร ฮะ พวกแกกล้าดียังไงถึงได้จัดพิธีในวันที่13หลังจากที่ฉันตาย
แบอิลี่เป็นเมืองหนึ่งในรัฐอุตตรประเทศ มีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตผงสีดำเขียนคิ้วและผ้าปัก มีครอบครัวหนึ่งในเมืองนี้ที่มีประสบการณ์ที่ไกลเกินกว่าใครจะคิดถึงได้ มันเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน เมื่อนิธิต้องออกจากแบอิลี่ แล้วเดินทางมาศึกษาต่อในเมืองปูเน่ เมืองใหญ่อีกแห่งหนึ่ง
นิธิ นิธิ
นั่นเสียงคุณอานี่นะ แต่ดึกป่านนี้แล้วอาจะมาได้ยังไง สงสัยจะง่วง ฉันไปนอนดีกว่า
นิธิ
คุณอานี่ นิธิ
ดึกป่านนี้เธอออกมาทำอะไรน่ะฮะ เอานี่ มีโทรศัพท์จากบ้าน
ฮัลโหล
ลูกนิธิ อาวิกรมน่ะโรคหัวใจกำเริบ และตอนนี้คุณอาเสียชีวิตแล้วนะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันเพิ่งเห็นเขา อาวิกรมปรากฏตัวต่อหน้า มันถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดเลย แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ถ้าเรามีความผูกพันกับใครสักคนแล้วก็ และถ้าวิญญาณนั้นมีความลับที่ต้องการจะบอก วิญญาณก็จะพยายามมาคุยกับคนนั้น บางทีคุณอาอาจจะอยากบอกอะไรฉันสักอย่าง มันอาจจะเป็นแบบนั้น แล้วมันคือเรื่องอะไรล่ะ ที่วิญญาณของคุณอาอยากจะมาบอกกับฉันน่ะ
12 วันแล้ว แต่แม่ก็ยัง ไม่อยากเชื่อว่าอวิกรมตายแล้ว จริงสิ นี่ดีนะที่ลูกสอบเสร็จแล้ว ไม่งั้นเสียเวลาทั้งปีเลย
แม่คะ คุณอาเป็นคนมีความสุข และแข็งแรง และจะหัวใจวายได้ยังไง หนูไม่เข้าใจเลย
ไม่รู้สิ พอทานข้าวเสร็จแล้ว ก็ออกไปสูดอากาศที่ระเบียง อีกสักพัก พ่อก็ขึ้นไป เอากาแฟไปให้ แล้วก็พบว่าเขาตายซะแล้ว อวิกรมรักลูกมากเลยนะ รักมาก แม่รู้สึกแย่ที่เขา ไม่ได้พูดคุยกับลูก แม้ในช่วงวันสุดท้ายของเขา
นิธิ
แม่คะ แม่คะ คุณอา
นิธิ ไม่มีคุณอาวิกรมอีกต่อไปแล้ว แต่ความทรงจำของเขา
ไม่
เขาจะอยู่กับเราตลอดไปนะ
ค่ะแม่แต่ว่า คุณอา
นิธิ
ไงนิธิมีอะไรลูก
เปล่าค่ะคุณปู่ คือเรา กำลังคุยเรื่องคุณอานะคะ อ๋อมานี่สิคะมาค่ะ หนูมีเรื่องจะคุยด้วย นั่งค่ะ อาคะ หนูเป็นเหมือนลูกสาวอา ฉะนั้นถ้าอาต้องการอะไรแล้วก็ อาต้องบอกหนูนะคะ เธอจะไปไหนคะวิต้า
ฉันกลัวที่นี่มากเลย ตั้งแต่วันที่คุณอาเสีย ก็มีแต่ เรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ รู้สึกว่า เขายังไม่ไปไหน เขายังอยู่ที่นี่นะ เห็นไหม เห็นไหมนิธิ นี่เป็นเวลาที่คุณอากลับบ้าน ฉันบอกแล้วใช่ไหม มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ พอที ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ฉันจะไปแล้วล่ะ
คาวิต้า
โอ้
โอ้พระเจ้าตกมาได้ยังไงเนี่ยเธอไม่เป็นไรนะ
พี่ช่วยฉันด้วย เจ็บจังเลย
ได้ลุกขึ้นค่อยๆนะ ชิงช้านั่น
ฉันบอกพี่แล้วไง นั่นน่ะคุณอาวิกรม ชิงช้าตัวนั้นเขาเคยชอบนั่งเป็นประจำเนี่ย โอ้
เอาละเธอมานี่ก่อนนะไปนั่งตรงนั้นค่อยๆนะ เท้าเธอเคล็ดนะฉันว่า เธอไปตอนนี้คงไม่ได้หรอก คอยสัก 2-3 วันแล้วเธอค่อยไปนะ
โอ้พระเจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณอาของฉันเสียชีวิตไปได้12 วันแล้ว แต่ฉันยังคงรู้สึกอยู่เสมอว่า เขายังอยู่ที่ไหนสักแห่งที่นั่น และวิญญาณของเขามีบางอย่างอยากจะบอกฉัน มันน่าแปลกที่ชายอายุ 31 แข็งแรงจู่ๆกลับตายกระทันหัน แต่พิธีวันที่ 13 หลังจากที่เขาตาย ความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผย
จงภาวนาให้กับวิญญาณที่ล่วงลับ และทำพิธีให้เขาสู่สุคติ
หยุดก่อน พวกแกจะทำอะไร ฮะ พวกแกกล้าดียังไงถึงได้จัดพิธี ในวันที่13หลังจากที่ฉันตาย หยุดได้แล้ว หยุดเสแสร้งสักที พอกันสักทีสำหรับการเสแสร้งแบบนี้ หยุดได้แล้ว หยุดพิธีเดี๋ยวนี้ทำมาเป็นภาวนาให้ฉันไปสู่สุคติหยุดได้แล้ว วิญญาณฉันจะไปสู่สุคติก็ต่อเมื่อ การฆาตกรรมของฉันได้รับความยุติธรรม เมื่อคนที่ฆ่าฉันถูกจับเท่านั้น ฉันต้องจบชีวิตเร็วเกินไป ฉันอยากจะมีชีวิตอยู่นานกว่านี้ ทำไมจะต้องฆ่าฉันด้วยฆ่าฉันทำไม ตรงนี้ แกใช้ของมีคมทิ่มแทงฉันแกทำร้ายฉัน ทำไมจะต้องฆ่าฉันด้วยมีเหตุผลอะไร และฉันต้องการคำตอบ ทำไมแกต้องฆ่าฉันจนกว่าฉันจะได้คำตอบไม่อย่างนั้นวิญญาณของฉันจะไม่เป็นสุข ถ้าฉัน ต้องเป็นผีเร่ร่อน ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครอยู่อย่างเป็นสุขเด็ดขาด และตราบใดที่ฉันยังไม่ได้คำตอบที่พอใจแล้วก็ จะไม่มีใครสักคน สามารถก้าวเท้าออกไปจากบ้านหลังนี้ได้อย่างเด็ดขาดเลย ทุกคนจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อฉันได้รับคำตอบแล้วเท่านั้น เฮ้ เฮ้ ตราบใดที่ฉันยังไม่ได้คำตอบ ก็จะไม่มีใครสักคน ที่จะสามารถออกไปจากบ้านหลังนี้ได้
ก่อนอื่นเลยผมอยากจะรู้ว่า เมื่อไม่นานในบ้านนี้ ได้เกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์แปลกๆบ้างหรือเปล่า
ใช่ครับ มันเกิดเรื่องแปลกๆอย่างหนึ่ง เป็นวันก่อนที่วิกรมจะตาย มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ในสวน จู่ๆมันก็ล้มโดยที่ไม่มีเหตุผลเลยและต้นไม้ต้นนั้นมีเลือดไหล
บอกผมอีกอย่างหนึ่ง วิกรมเคยบอกใครในพวกคุณไหมว่าชีวิตของเขาอาจจะอยู่ในอันตราย หรือมีคนขู่เขา
อาจารย์ครับ ที่จริงวิกรมเป็นคนร่าเริงมาก ผมก็เลยไม่คิดว่าเขาจะมีศัตรูนอกจากมีเพื่อน แล้วเขา จะมีอันตรายได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนค่ะ อาจารย์คะ วิกรมเคยเล่าบางอย่างให้ฉันฟังค่ะ เขาบอกฉันว่า ตอนเขาเดินเล่นอยู่ข้างนอก แล้วจู่ๆเขาก็เห็นดวงไฟดวงหนึ่ง และด้วยเหตุผลแปลกๆเหมือนเขาถูกมันดึงดูดจนต้องเดินตามมันไป พอไฟดวงนั้นหายไปเขาก็รู้สึกเหมือน มีพลังบางอย่าง ที่ผลักดันเขามาจากด้านหลังเพื่อให้เขาเดินต่อไป ยังไงเขาก็รอดมาได้และกลับบ้าน ก่อนนี้วิกรมเคยติดเหล้าค่ะ เพราะงั้นเขา ถึงไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขาเล่าไป ทุกคนในครอบครัวจะตำหนิเขาแล้วก็ ไม่จริงจังกับคำพูดของเขานะคะแต่ เรื่องนี้ เขาไม่เคยพูดให้ฉันฟังเลยค่ะ คงจะเป็นเพราะว่า เธอเคยขอให้เขาเลิกดื่มมั้ง
ถ้างั้นคุณช่วยพาผมไปที่ที่เขาตายด้วยนะ
ทางนี้เลยครับ ตรงนี้แหละครับ
วิกรมพูดถูกแล้วล่ะ เขาไม่ได้หัวใจวายตาย เขาถูกใครบางคนฆ่า
อ๋อ
ฮะ
แต่อาจารย์ครับ ใครกันที่อยากฆ่าเขาแล้วทำไปทำไม
การฆ่าไม่ได้กระทำโดยคนร้ายเอง แต่เป็นการฆ่าด้วยคุณไสยมนต์ดำ มนต์สะกดมุขณี มนต์มุขณี มันเป็นการปลุกพลังผีชั่วร้าย เป็นที่รู้จักกันในชื่อมนต์ดำ และในกรณีนี้ ฆาตกรตัวจริง มันเล่นงานเหยื่อด้วยการใช้อาวุธที่มองไม่เห็นขณะที่ผลลัพธ์ เหยื่อที่ถูกโจมตีจะเสียชีวิตโดยที่ปราศจากบาดแผลบนร่างกาย หรือว่าร่องรอย ถึงแม้จะมีการชันสูตรศพก็ตามก็ไม่มีทางพบ แม้แต่หมอก็คิดว่าเป็นการตายแบบธรรมชาติ เพราะอย่างนั้นวิกรม แทนที่จะมีอายุถึง55ปี ต้องมาตายแค่31ปี